พี่มิได้มอง มา อายมิ่น หลอกแม่มาขิน ตาคม ไม่ปลิ้นปลอก หลอกชม หรือใช้คารม ลวงหลอน เพราะคิดคะนึง ถึงหล่อน เสียจนพี่นอน ไม่หลับ ต้องนอนกระสาย กระสับ มองเห็นแต่ภาพ เจ้าสอน เพราะหัวใจสุ่ม ลุ่งหลอน พี่มาขอนอน ที่นี่
อะไรกันไหมคะ
เอ็นดูด้วย ช่วยสักที เพราะพี่ไม่มี ฟูกหมอน
พูดง่าย
พี่มาขอตัก ของเจ้า อุ่นๆ ให้พี่ได้หนุน เอ็นนอน
โอ้ อกอาย เมื่อคิน เดี๋ยว พระองค์ แม่ พูดง่ายทำง่ายนะพูดปุ๊บนอนปั๊บสงสัยจะทำบ่อยสินะ
ก็ รอมาค่อนคืนแล้ว ขอนอนหน่อยนะ น้ำมังขินนะ
อกอายเมื่อคิน หัวใจ ทวิน ไว้ วัน ต้องนั่ง สะทก ออกสะท้านเมื่อฟัง คำหวาน เมื่อวอน พอเขา มานอน หนุนตัก เราก็ไม่พลัก ไม่ใส ทำเอื่อยอ่อย ปล่อยใจ ให้อยู่ ใกล้ๆไว้ก่อน เห็นเขา มอยพับ หลับสนิท สมใจที่คิด ยิ่ง นัก แล้วชักมีด ออกจากฝัก โดยไม่ ขยัก ขย่อน ทำใจให้แกล้งแข็งกล้านึกเสีย ว่าข้า สุกร พาเรื่องข้าขอโทษ ความแค้น แผ่นดินข้าย่อมมาก่อน
มะขิน นี่เป็นเพราะสิ่งใด เจ้าจึงหมายที่จะเอาชีวิตข้า ข้าผิดด้วยโทษทันสถานใดหรือมะขิน
ผิดที่ท่านเป็นคนชาว
ช่วยอธิบายให้แก่ข้า ได้กระจ่างด้วยพระทัยด้วยเถิด
ผิดเพราะที่ท่าน เกิดบนแผ่นดินไทยใหญ่ ส่วนตัวข้ามะขิน เป็นชนชาวขมุ ที่เป็นศัตรูกันมา ข้าไม่ใช่สาวชาวกะเหรี่ยงที่ท่านคิด ข้าตั้งใจ เข้าสู่แผ่นดินของท่าน ก็หวังจะฆ่าท่านเท่านั้นเอาสิ เมื่อจับตัวข้าได้แล้วจะฆ่าข้าจะแกล้งข้าก็เชิญเลย
มะขิน ข้าคงฆ่าเจ้าไม่ได้ดอก เพราะเจ้า คือสตรีอันเป็นที่รักสำหรับข้า นับตั้งแต่สิ้นด้วยองค์สมเด็จ พระเจ้าย่า เมื่อหากนั้นข้าก็มีเพียงเจ้าเท่านั้น ที่เป็นเจ้าดวงใจ ศัตรูที่สำคัญในชีวิตของข้า มันก็คือใจข้า แต่ถ้ายามนี้เจ้าจะให้ข้าต้องฆ่าเจ้านั้น ก็เหมือนดังข้าควักดวงใจของตัวเอง แล้วใช้ศาสตราวุธ กรีดหรือถือมัน ข้าทำไม่ได้
ข้ารักท่านไม่ได้ หัวใจของข้ามันมีแต่ความแค้น เพราะเราเป็นศัตรูกัน ถึงท่านจะไม่ฆ่าข้าวันนี้ แต่วันหน้าข้ามีโอกาส ข้าก็ต้องกลับมาฆ่าท่านเช่นกันผาเรือง
มาขิน เอาเถิด ยามนี้เจ้าไม่เชื่อ ว่าข้ารักเจ้า เอาทิฏฐิละมานะ แห่งแผ่นดินขมุกับไทยใหญ่ มาเป็นเครื่องพิพากษาชีวิตของเราทั้งสองคน สถานที่นี้ไม่เหมาะกับเจ้า
เจ้าค่ะ
มหาดเล็ก
พระเจ้าค่ะ
นำตัวมะขิน ไปสู่ณแดนต่อแดน ระหว่างแผ่นดินถิ่นไทยใหญ่กับขมุ ดูแลอารักขานางให้ปลอดภัย มดไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม และอย่าให้อ้ายอีผู้ใดในไทยใหญ่ ต้องทำร้ายนางได้นี่เป็นคำสั่ง
พระเจ้าค่ะ
ท่านปล่อยข้าไปวันนี้ วันหน้าท่านต้องเสียใจ พระคุณครั้งนี้ที่ข้าจะตอบแทน ข้ากลับมา ข้าก็ต้องเอาชีวิตท่านอยู่ดีผาเรือง
เชิญ
มะคิน
พี่สิงหะ
รุ่งฟ้า บัดนี้ความลับของพี่ ร่วงรู้ ถึงหูของผาเรืองพี่ของเจ้าแล้ว
คุณพระช่วย
จะทำการสิ่งใดดี เขารู้ ว่าพี่ไม่ใช่โมซาน แท้ที่จริง คือราชโอรสสิงหะแห่งแคว้นขมุนคร
แล้วพระพี่นางสุริยาเล่า เจ้าพี่ผาเรืองได้ทำร้ายหรือไม่
สุริยานั้น ผาเรืองก็ทราบความจริงเช่นเดียวกัน ว่าสุริยา ปลอมตัวเป็นมะขิน
ถ้าหากว่าเจ้าพี่ผาเรือง ไม่ได้ทำร้ายพระพี่นางสุริยา นั่นเป็นนิมิตหมายที่ดี พระพี่ท่านผาเรือง รักเจ้าพี่สุริยา ถ้าเช่นนั้นเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน หญิงรุ่งฟ้า จะเสด็จติดตามเจ้าพี่สิงหะไปด้วยอะไรจะเกิดก็ตามแต่ เราสองคนจะยืนหยัดอยู่ด้วยกัน ถึงคราวรอดก็ต้องรอดถึงคราวตายก็จะตายด้วยกันไปค่ะ
จำคำของเจ้าไว้นะ เกี่ยวก้อยกันไว้ คู่เคียงกันไว้
คู่เคียงกันไว้ สุขที่ไหนสุขด้วยกัน ตายที่ไหน
ถ้าหากตาย ขอให้ศพทั้งสอง ฝังคู่กันเถิด
เพคะ
ไปเถิดไป
พระองค์พระเจ้าค่ะ มีอะไรผิดสังเกตนะพระเจ้าค่ะ
ค้นให้ทั่ว บัดนี้ข้าแจ้งในความจริงแล้วว่า โมซานผู้นั้น แท้ที่จริงแล้วมันคือสิงหะ พระราช บุตร แห่งแผ่นดินทินขมุก ตักราช
ทหาร ค้นให้ทั่วจับตัวโมซานให้ได้
ไปเร็ว
ให้นางด้านนี้
หาเรื่อง
หาเรื่อง
ทหารล้อมไว้
พระพี่ท่าน
รุ่งฟ้า
ทหารกลับบ้านหมดแล้ว
เจ้าผิดต่อแผ่นดินไทยใหญ่ เอาใจช่วยด้วยกับฝ่ายศัตรูโมซานผู้นี้ แท้ที่จริงแล้ว มันคือสิงหะ เจ้าคงรู้ก่อนข้า
พระพี่ท่าน มาว่าลุงฟ้าจะพูดเป็นอื่น ก็ไม่มีความหมายสิ่งใดอีกต่อไปแล้ว แต่ใครจะขอพูดเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น สงครามคือความตาย สงครามคือเครื่องหมายน้ำตา เราสององค์ต่างก็รู้ ว่าในหัวใจกำลังมีความรักก่อตัวขึ้นเงียบๆเหตุไฉนยายเราไปคะ เราจึงไม่ทนุถนอมดวงใจดวงนั้นไว้ ใหญ่จึงให้สงคราม มันมาทำลายความรัก ได้โปรดแต่ไปคะ ปล่อยเราสองคนไป ลืมอดีตทั้งหมด ลืมเรื่องเลวร้ายแต่หนหลัง แล้วทำให้สองแผ่นดิน รวมเป็นส่วนปัตตภีเดียวกันด้วยเถิดไปคะ ควรไม่ควรแต่จะทรงโปรด
ขมุกับไทยใหญ่ คงไม่สามารถจะจะรวมเป็นสุวรรณปัตภีเดียวกันได้ เลือดนักรบแห่งสองแผ่นดินต้องมาล้มตายเป็นหมื่นเป็นแสน มันคงยากนัก ที่จะเลือนความแค้น ระหว่างสองแผ่นดิน กลับไปกับพี่
หม่อมฉันไม่กลับไปค่ะ จะให้หม่อมฉันตาย หม่อมฉันก็ยินดีตายด้วยฝีพระหัตถ์เจ้าพี่ เจ้าพี่จะใจร้ายต้องทำชังละพอไปหรอกไหมคะ
เจ้ากลับไปเถิดลุงฟ้า เจ้าไปกับพี่ รังแต่จะได้รับความเดือดร้อน ถึงกับชีวิตของเจ้า
โมซาร์ท
อยู่ไทยใหญ่ เจ้ามีความสุข ถ้าไปกับพี่ เจ้ามีภัยแน่เพราะเจ้า คือราชินี แห่งแผ่นดินไทยใหญ่
รักกันไว้ เกี่ยวก้อยกันไว้ มีสุขร่วมสุขมีทุกข์ร่วมทุกข์ ตายก็ขอตายด้วยกัน หม่อมฉันไม่ยอมไหมคะ
ถ้าเจ้าไม่กลับไปกับพี่ สิงหะ มึงตาย ก็เอาสิผาเรือง
คุณพระคุณเจ้า
แท้จริงแล้ว
ได้โปรดเมตตาด้วยเถิด
ความแค้นเจ้ากับข้า ที่มีต่อกัน มันได้สิ้นสุดลงเพราะความรัก ที่ข้ามีต่อลุงฟ้า สงครามสงบ แต่มันจะเกิดอีกครั้ง ก็เพราะเจ้าต่างหากเล่า สิงหะ มึงหมดบุญก็ลองดู
เจ้าพี่ สิงหา
ล้อมไว้ ทหารล้อมเอาไว้ จับเป็นให้ได้
คุณพระคุณเจ้าเจ้าขาเมตตาด้วยเถิด
ล้อมเอาไว้ทหาร
ลุงฟ้าไปกับพี่
เอาไปแล้ว
ตามไป
ไปแล้วตามไป
เฮ้ยคำ
เจ้าพี่เพคะ
พี่ตามหามาตั้งนานแล้วทั่วป่าเนี่ยหาไม่มี
ทรงพระทัยเย็นๆก่อนเถอะเพคะเจ้าพี่
รุ่งฟ้าหายไปไหน
ผมฉันขอแล้วเพคะอย่าเพิ่งพระทัยร้อนเลย
ไม่ได้ เสด็จพี่ทนไม่ได้ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบนี้แล้ว รุ่งฟ้ายังหายไปไหนเนี่ย
หม่อมฉันเป็นห่วงลูกเพคะแต่อยากให้เจ้าพี่นะใจเย็นๆก่อน
ป่าก็กว้างมากมาย ตรงไหนกันนะ เอ้ยคำน่ะ น้องของพี่ทำไมไม่ดูแลลูกให้ดี
เจ้าพี่ลูกโตแล้วจะให้หม่อมฉันน่ะเฝ้าติดตามลูกอยู่ตลอดเวลาได้ยังไงล่ะเพคะ
แต่ลูกเราเป็นผู้หญิงนะ
ลูกฟ้า
พระองค์ไม่ต้องวิตกกังวลพะยะค่ะ
ไปเถอะ
ใจเย็นๆไว้
ฮะ ไอ้กะเหลี่ยงชั้นต่ำ มึงจะทำร้ายลูกกูเหรออย่าอยู่ไปเลย
ลูกฟ้า มึงฆ่ากู ตายเถอะมึง
มาเข้ามา ลูกฟ้าลูกพ่อ ลูกฟ้า
ลูกพ่อ
ลูกฟ้าลูกพ่อ
เจ้าพี่
อ้ายฟ้า
ลูกแม่
อินทปัต
จงหยุดการกระทำของเจ้าเถิด กษัตริย์ที่กระหายศึกกระหายสงคราม
โอ้
เจ้ารู้หรือไม่ว่า
เสร็จแม่
เจ้ากำลังทำอะไรอยู่
โอ้ย
หมายความว่าไงอินทปัต
ผู้หญิงผู้นี้ คือราชธิดาของเรา
รุ่งฟ้า
แต่
คือบุตรีของข้าพเจ้า
บุรุษหนุ่มผู้นี้ นั่นคือลูกของเจ้า แต่บุรุษหนุ่มผู้นี้ เจ้ารู้ไหมว่า ไม่ใช่เป็นราชรถของเรา
หมายความว่ายังไงอินทปัต
แท้ที่จริงแล้ว ราชรถผู้นี้ ก็คือลูกของเจ้า ที่ติดท้องดาวเรืองไป
แข็งใจไว้นะ
เราผสมกล่อมเกลี้ยง
ลุงฟ้า
เลี้ยงเหมือนอย่างลูกของเรา
เจ้าจะไม่เป็นอะไร
เจ้ารู้หรือไม่ว่าการที่เจ้ากระหายศึกกระหายสงคราม มันทำให้เกิด
เกิดวิบัติ
เจ้ารู้หรือไม่ว่า เจ้า เป็นคนที่ฆ่าลูก
ตัวเอง คุณพระช่วย ลูกพ่อ ลูกพ่อ
เสด็จพ่อ
ลุงฟ้า
ผมฉันคือลูกที่แท้จริง
จะรู้ว่าเหรอ
เสด็จพ่อ โอ้ย โอ้ย
พวกคุณ เวรกรรมแท้ๆของพ่อ นี่พ่อต้องฆ่าลูกพ่อเองทั้งสองเลยเหรอ ลูกพ่อ
พระบิดาท่าน อย่าถือโทษโกรธตัวเองเลย พระบิดาไม่มีเจตนา ที่จะคิดทำร้ายด้วยเกล้าหม่อมฉัน เพราะพระบิดาคิดว่า เกล้าหม่อมฉัน เป็นคนชาวกะเหรี่ยง
ใจดีๆไว้นะลูก
เป็นคนไทยใหญ่ ไม่ใช่ขมุนคร ถึงเวลาแล้วพะยะค่ะ
ลูกพ่อ
หลายหมื่นหลายแสนชีวิต
ใจดีๆไว้ลูก
ต้องมาล้มตาย
ลุงฟ้า
เพราะความโกรธแค้น ของทั้งสองแผ่นดิน นับจากนี้เป็นต้นไป ความแค้น ที่พระบิดา มีต่อชาวขมุนคร ขอให้กลับกลายเป็นความรัก เป็นสุวรรณปัตภีเดียวกัน
ได้ลูกลูกพ่อ
พระทรงพระเพคะ
กระหม่อม ขอชดใช้ ด้วยความรัก ของเกล้าหม่อมฉันทั้งสองคน
พระทูลกระหม่อม เรางับความเศร้าโศกเสียใจได้เถิดไปคะ
ลุงฟ้า ราชธิดาของพ่อ
มีพบ ย่อมมีพราก
ลุงฟ้า
มีจาก
ได้คำดูลูก
ย่อมมีเจอ เมื่อสองคนหม่อมฉัน ละสังขารจากโลกนี้ เมื่ออยากมีชีวิตอยู่ปรารถนา สิ่งเดียวเท่านั้น
ลุงฟ้า
คือความสงบ เมื่อยามจะสิ้นลม ขอน้ำพระทัยพ่อท่าน ได้โปรด
ลุงฟ้า
นำศพของเราสอง คน ฝังไว้ที่ภูเขาสองลูก ภูเขาสองลูกนี้ จะเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรัก เป็นเครื่องเตือนใจ ให้
ลุงฟ้า
ตั้งชื่อเขานี้ว่า รุ่งฟ้า ดอยสิงห์นะเพคะ ได้โปรดเถอะนะเพคะ
พ่อจะทำให้ พ่อจะทำให้เจ้าทั้งสองคน
พระบิดา
ถึงกระหม่อมแม่
หม่อมฉัน ลาก่อนพะยะค่ะ
ลูกพ่อ เวรกรรมอะไร
ก้มกราบไม่ได้ มารดา ก่อนโลกจะลา ลายลับ มีเกิดมีได้ มีตายมีดับ เหมือนกันทุกสัพพสิ่ง ไม่ขออยู่หาย ไกล ห่าง ไม่หายไกลห่าง อยู่ข้างสิงหะ ก่อนที่จะลัก สิ้นลม
เกี่ยวก้อยกันไว้
สองเราก็เกี่ยว เกลียวกลม
เคียงกายกันไว้
ก่อนที่จะล้ม นอนกลิ้ง เมียขอตายพร้อม เยอะอยู่กับผัว แล้วนั่งเอาหัว เอ็นพิง
ลุงฟ้าสิงหะ
ลูกเจ็บเหลือเกินไป
สิงหะ
ดีไว้ลูก
ลูกเจ็บเหลือเกินไป
ลูกพี่ช่วยลูกด้วย
อย่านะ หายไปไหนหมดวะ
ก่อนจะสิ้นใจ ให้สัจจะ
มาเรือง
ขอยึดคำพระ เป็นที่พึ่ง วาระสุดท้าย ความตายมาถึง คุณพระที่พึ่ง พักพิง ดีหรือชั่ว ทุกตัวตน คงหนีไม่พ้น
โอ๊ย
ความตาย รวยหรือจน คนใหญ่ ไม่ว่าผู้ชาย ผู้หญิง ขอพระบิดา ช่วยสลัก
อะไรลูก
เขียนเป็นลายลักษณ์ ปักศิลา
ได้ลูก
ผู้ผาทั้งสอง ต้องรักษา ฝากชื่อลุงฟ้า ดอยสิง หากใครมาเจอ จะได้ประจักษ์ สองคน เขารัก กันจริง เออ
สิงหะ ลุงฟ้าได้คำดูลูก สิงหะ
หม่อมฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
เสร็จแม่ด้วยคำ เจ็ดพ่อ
สิงหะ
เขามารับหม่อมชันทั้งสองคนแล้ว
อย่าพูดอย่างนั้นลูก
เกี่ยวก้อยกันไว้
สิงหะ สิงหะ
เคียงกายกันไว้
สิงหะ
มี
อย่าลูก
รวมทุกข์ ตาย เคียงข้าง กัน
สิงหะลุงฟ้า
เสียใจไปเลยอ้ายฟ้า ถือซะว่าเป็นเวรเป็นกรรม ที่เราทั้งสองเมืองนั้นเคยทำศึกทำสงคราม ต้องเสียไพร่พลทหารมากมาย บัดเดี๋ยวนี้เวรกรรมมันตามสนองเราแล้ว ท่านต้องเสียลูกของท่านทั้งสองคน นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป เราให้สัตย์ปฏิญาณว่า เราจะเลิกทำสงคราม เราทั้งสองเมืองจะเป็นมิตรซึ่งกันและกัน
ก็จะทำเช่นนั้น ตามที่บุตรชายบุตรหญิงขอ ทหารข้า นำพระศพทั้งสอง ไปฝังไว้ ต่อแต่นี้ แผ่นดินไทยใหญ่ กับชาวขมุ จะเป็นมิตรไมตรีกันณสถานที่นี้ ทหารทุกคน จงสลักอักษรไว้ว่า ลุงฟ้า ดอยสิงห์
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่